สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเม้ามันคันปากนะคุณผู้ชมค่ะนะคะโหหอมกลิ่นกาแฟมาก อยู่กับพี่เต๋านะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับ Miss Universe วันที่ สิบห้า เราจะรู้แล้วนะคะ ว่าเราเนี่ย จะอยู่ในเลเวลไหนนะคะ แต่โพลเขาก็บอกว่าเราดีมากนะคะ แต่ก่อนอื่นซื้อกันหรือยังนะคะสำหรับกาแฟเพื่อสุขภาพลีแอนบุ๋มนะคะ สั่งซื้อกันด้วยนะลีแอนบุ๋มนะคุณผู้ชมขานะคะ กาแฟตัวนี้เนี่ยทำจากพันธุ์อาราบิก้าแท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แม่ลีแม่น้องแก้มบุ๋มเขาออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแล้วเขาบอกเลยว่า เขากินแล้วเนี่ยจากเอวเกือบ สามสิบ ลดเหลือ ยี่สิบสี่ ทำไมเขาทำได้ เราก็ต้องทำได้คุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าสารสกัดเขาเนี่ยพี่เต๋าไปอ่านดูเสร็จปั๊บโอ้โหมัน Amazing มากอะ ใส่กันแบบว่าเต็มแม็กเต็มพื้นที่เต็มตามที่อย.ถูกต้องตามกฎหมายหมดเลยอ่ะโรงงานมี จี เอ็ม พี อ่ะใส่สารสกัดถั่งเช่า แพงเด้อใส่สารสกัดเจียวกู้หลานลดความดันโลหิตเด้อ แอลคาเนทีนอันนี้ลดน้ำหนักเลยนะทำให้รูปร่างเรากลับมาฟื้นฟูนะคะสวยงามส้มแขกช่วยในเรื่องของการระบายชาเขียวต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ซูคราโรสใช้แทนน้ำตาลนะคะแล้วก็ครีมเทียมไม่ใส่ใส่น้ำมันรำข้าวนะคะในซองใหญ่อย่างเงี้ยจะมีซองใหญ่เล็กๆอีกสิบห้าซองกินได้เดือนหนึ่งเลยนะถ้ากินวันเว้นวันได้เดือนหนึ่งแต่ถ้าเกิดกินทุกวันได้สิบห้าวันก็ครึ่งเดือนแต่อร่อยอร่อยมากใส่น้ำน้อยเข้มข้นใส่น้ำเยอะ รสชาติกลมกล่อมนะฮะ ข้างหลังแกเขียนเลยว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบแต่แกบอกแล้วแกไม่ขายเจ็ดร้อยเก้าสิบแกอยากให้แฟนๆได้ทานนะ แกขายแค่สองร้อยห้าสิบเนี่ยดีแพ็กเกจจิ้งดีอย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยโรงงานมี จี เอ็ม พี มีอย.ถูกต้องตามกฎหมาย วันเดือนปีผลิตบอกชัดหมดสินค้าบอกชัดถูกต้องหมดเลย แกทำของดีอ่ะนะคะรีบสั่งนะคะใกล้จะหมดแล้วพี่เต๋าบอกก่อนว่าใกล้จะหมดแล้วนะคะขายเพียงเนี่ยสองร้อยห้าสิบ ใกล้จะหมดแล้วนะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลยนะคะศูนย์ หก สี่ หก สาม สอง สี่ ห้า หนึ่ง หกหรือหกอ่าขออภัยค่ะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก ห้า หก เก้า เจ็ด แปดสำหรับกาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟดีอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลีแอนบุมนะคะเสร็จทีนี้เนี่ยนะคะเมื่อวานขายของใน TikTok อยู่นะคะเขากำลังสนุกสนานเลยเขาบอกแม่ แม่เห็นชุดโอปอหรือยังชุดสีทองอ่ะขอชุดขึ้นเลยลันขอพี่ขอชุดขึ้นเลยนะคะ คือถามว่าชุดเนี่ยสวยไหมเขาต้องยอมรับว่าสวยมาก ชุดสวยมากนะคะชุดสวยมากบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะคะบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะคะแล้วก็เป็นชุดสีทองชุดลักษณะอย่างเงี้ยผู้หญิงที่จะต้องใส่เนี่ยต้องสูงโปร่ง นะคะถ้าสมมุติว่าตัวสั้นๆเตี้ยๆเนี่ยใส่ไม่ได้นะคะตัวสั้นๆเตี้ยๆเนี่ยใส่ไม่ได้เลยต้องสูงโปร่งนะคะหลายคนบอกว่าผ้าถุงทำไมมันยับหนูหนูต้องเข้าใจนะคะเพิ่งตัดเสร็จนะเพิ่งปักเสร็จแล้วก็ส่งไปเม็กซิโกเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะน้องต้องใส่เองนะคะมันก็เลยทำให้มันต้องยับยับนิดนึงเป็นเรื่องปกติค่ะนะคะมันก็ต้องมีนั่งมีอะไรมันก็ต้องเป็นยับเป็นเรื่องปกติแต่เราดูโดยรวมเวลาเราดูชุดเนี่ยเราดูโดยรวมเราดูองค์รวมว่าสวยไหมก็ถือว่าสวยนะคะถือว่าสวยนะคะแล้วก็ หลายคนก็ติว่าน้องผอมนู่นนี่นั่นนะคะแต่กูเห็นลาตินผอมมึงไม่เห็นติเลยมึงบอกว่าสวยนักสวยหนาลาตินผอมเหมือนโอปอมึงบอกสวยแต่พอคนไทยผอมมึงบอกโทรมกูก็งงๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรแน่นอนกับกระเทยได้นะคะคุณผู้ชมขานะคะลูกอีช่างติเหลือเกินนะคะตินู่นตินี่ตินั่นนะคะเดี๋ยวได้มงขึ้นมาแล้วมึงห้ามติอีกนะเออนะคะชุดสวยค่ะนะคะแล้วก็มีมีกระเป๋าเป็นหงส์นะคะมีกระเป๋าเป็นหงส์แล้วก็ในวันเดียวกันเนี่ยนะคะก็เป็นงานเปิดตัวมงกุฎเหมือนจะรู้ว่าสีชุดกับสีมงกุฎสีเดียวกัน เหมือนจะรู้ว่าสีชุดกับสีมงกุฎสีเดียวกันนะคะมงกุฎออกแบบโดยทีมงานจากฟิลิปปินส์นะคะคุณผู้ชมขานะคะก็มีการเปิดตัวมงกุฎอย่างยิ่งใหญ่เมื่อคืนนะคะหลายคนก็จับตามองว่ามงกุฎจะเป็นในลักษณะไหนบางคนก็บอกว่าไม่สวยบางคนก็บอกว่าเหมือนฟิลิปปินส์ก็ฟิลิปปินส์เขาออกแบบมันก็ต้องเหมือนฟิลิปปินส์แต่สำหรับพี่เนี่ยนะคะถ้าเกิดเราซูมรายละเอียดไปใกล้ๆเนี่ยเรามีรูปใกล้ๆไหมลูก เราซูมรายละเอียดไปใกล้ๆพี่มองว่าสวยนะ พี่มองว่าสวยนะพี่มองว่าสวยนะ พี่มองว่าสวยนะหลายคนก็จะเรื่องมากกระโถยไม่เคยพอนะคะ คือพี่ถามว่าสวยไหมสวยนะคะมีไข่มุกมีความเป็นจักรวาลนะคะแล้วก็ลวดลายและอ่อนช้อยนะคะแล้วก็สีมงกุฎเนี่ยสีเข้ากับชุดโอปอลนะลัน เป็นสีเพชรกับสีทองนะคะ Miss Universe เนี่ยนะคะเขาพยายามสร้างความแตกต่างนะคะสวยค่ะนะคะแล้วก็มีความเป็นมิกิโมโต้ฝังอยู่แต่เป็นมิกิโมโต้ที่เป็นทองนะคะสวยค่ะรายละเอียดมันอ่อนช้อยหลายคนก็บอกว่ามันเหมือนมงกุฎฟิลิปปินส์ไม่เหมือนนะคะไม่เหมือนค่ะมงกุฎฟิลิปปินส์จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งอันนั้นเหมือนที่คาดผมแต่อันนี้มันคือ Miss Universe แล้วก็พี่ก็เชื่อว่าฟิลิปปินส์เขาก็คงรู้ว่าฟิลิปปินส์ก็คือมีไอ้มงกุฎ Miss Universe ฟิลิปปินส์มันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็น Miss Universe เนี่ยมันจะต้องอลังการมากกว่านี้ถามพี่ว่าสวยไหมพี่บอกเลยว่าสวยนะคะแล้วดันมงกุฎเนี่ยมีมันมีความเป็นสีทองเหมือนกับชุดโอปอลเป็นชุดไทยนะคะที่ใส่ไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราก็จะได้เห็นภาพนะคะบรรยากาศที่โอปอลเข้าไปกราบมงกุฎใช่ไหมลูก หลายคนก็เข้าไปถอถ่ายลงถ่ายรูปนะคะแต่โอปอลเนี่ยเขาเข้าไปกราบมงกุฎเลยนะคุณผู้ชมขานะคะแล้วก็มีช็อตเด็ดนะคะ มีนางงามจากประเทศอินโดนีเซีย ก็เขาคงไม่รู้แหละเขาก็คงอยากจะ bye bye สวัสดีเห็นคน influ กันเยอะแยะมากมาย ก็ดันไป bye bye แล้วมือดันไปบังหน้านะคะเจ้าของลิขสิทธิ์ใหญ่ก็คือแอนจักรพงษ์และแอนจักรพงษ์ก็เลยจับมือค่ะอ่ะอย่าบังหน้ากู <laughs> อย่าบังหน้ากู เขาถ่ายรูปกูอยู่เออเลิศเลิศ เลิศเออเลิศ มึงเตรียมตกรอบเลยมึง <laughs> อย่าบังหน้ากูเออมึงโบกได้ยังไงมึงไม่ได้เห็นเหรอ หน้ากูสวยขนาดนี้มึงเอามือมาบังได้ยังไงเอออย่าบังหน้ากูโอเครู้เรื่องนะรู้เรื่องอย่าเอาเอามือมาบังหน้ากูนะมึง เลิศเออเลิศ <laughs> นะคะเออเลิศนั่งงี้ค่ะแอนเธอเป็นคนเลิศฉันชอบเธอเลิศ <laughs> นะคะอ้าวเผยคลิปบรรยากาศการซ้อมแล้วนะคะอ่ะเรามีคลิปบรรยากาศการซ้อมนะคะคุณผู้ชมค่ะเวทีใหญ่นะ เวทียิ่งใหญ่อลังการตะการตานะคะ เวทียิ่งใหญ่อลังการตะการตาเริ่มมีการซ้อมเริ่มมีการแนะนำตัวเป็นประเทศต่างๆแล้วนะคะคุณผู้ชมขานะคะสาวงามกว่าร้อยกว่าชีวิตเนี่ยนะคะก็มากันอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะอันนี้ใช่ไหมลานใช่หรอ อันนี้ใช่เหรอลูก น่าจะใช่แหละเนาะพี่ว่าใช่อ่ะเออเวทีใหญ่นะคะเวทีใหญ่มากเพราะว่าปิดสนามกีฬาเลยนะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นเวทีอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็เป็นเวทีที่แสงสีเสียงเนี่ย เบอร์หนึ่งของโลกกล้องเบอร์หนึ่งของโลกเพราะใช้กล้องตัวละสิบล้านตัวละสิบล้าน แล้วก็ภาพแสงสีเสียงเนี่ยนะคะความคมชัดของกล้องเนี่ยนะคะใครไปอยู่ในกล้องเนี้ยต่อให้ไม่สวยก็สวยหมดนะคะต่อให้ไม่สวยก็สวยหมดและคนที่สวยอยู่แล้วก็จะสวยทวีเท่าทวีคูณเข้าไปอีกนะคะสำหรับกล้องตัวละสิบล้านของ Miss Universe นะคุณผู้ชมขานะคะเราก็ได้เห็นแล้วนะคุณผู้ชมนะคะนี่ค่ะนะคะบรรยากาศนะคะยิ่งใหญ่อลังการตะการตาเพราะปิดศูนย์กีฬาเลยนะคะปิดศูนย์กีฬาไปครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งก็เป็น stadium ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้าไปดูกันแล้วก็จะเดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดรอบ preliminary วันที่สิบห้านี้กระเทยก็ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วนะคะโดยก่อนหน้านั้นเนี่ยระหว่างมีคลิปการสร้างเวทีก็มีคนมาคอมเมนต์ว่ามินิคอนเสิร์ตทำเอาทัวร์ลงกันอย่างยับเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมขานะคะมีคนไปบอกว่ามินิคอนเสิร์ตนะคะบางคนก็ไม่เคยดูเวทีนางงามนะคะก็มาบอกว่ามินิคอนเสิร์ตเขาบอกว่าสงสัยติ่งจะอะไรนะดูมินิคอนเสิร์ตนะคะบ่อยใช่ไหมลันห้าห้าห้าบัตรสามเก้าเก้านะคะกลุ่มปิดนะคะไม่มีขายนะคะเอออุ้ตายหาแล้วโอ้ตั๋วหน้างานนะคะแพงสุดนะคะ สองแสน บาทค่ะอืมนะคะสามเก้าเก้าไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่มินิคอนเสิร์ตนะครับเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่อลังการตะการตานะคะขาดอย่างเดียวก็คือให้นางงามเนี่ยมาให้เกินหนึ่งร้อยสามสิบประเทศเขาก็จะทำลายสถิติว่าจะมีผู้เข้าประกวดเยอะที่สุดในโลกและก็เยอะที่สุดในจักรวาลนะคะสำหรับเวที Miss Universe นะคะคุณผู้ชมขานะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะคุณผู้ชมนะคะเรื่องราวของนางงามจักรวาลเนี่ยพูดกันทั้งวันก็ไม่จบไม่สิ้นแล้วว่าเดี๋ยวหลังจากวันที่สิบห้าเนี่ยพี่เต๋าก็ต้องเริ่มทำ recap แล้วนะรันว่าจะมีประเทศไหนอยู่ประเทศไหนร่วงบ้างนะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยนะคะรอบ preliminary เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเบียดกันหืดขึ้นคอเลยทีเดียวเพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าประเทศเอาผ่านเข้ารอบแค่สามสิบซึ่งหมายความว่าจะมีเกือบร้อยประเทศที่ตุ๊บนะคะซึ่งหมายความว่าจะมีเกือบร้อยประเทศที่ตุ๊บนะคะแล้วถามว่าหลายคนก็บอกว่าแม่ปีนี้มันจะมีมิสเอลโตกุโยไหม มันน่าจะยากนะเพราะมันสามสิบประเทศแต่ทีนี้เนี่ยใครจะฝ่าด่านสามสิบเนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายนะ เพราะมันมาเป็นร้อยอ่ะหมู่กงหมู่เกาะทุกอย่างประเทศอ่าประเทศแถบอะไรนะ ยู เอ อี ก็มาเยอะนะคะแล้วก็ประเทศที่แบบว่าแอฟริกาก็มากันเยอะยุโรปบางประเทศเราก็ไม่เคยเห็นส่งเขาก็ส่งกันนะคะเอเชียที่ไม่เคยส่งมาชาติกว่าก็เริ่มส่งกันมาแล้วนะคะหรือบางประเทศส่งแต่ Miss World ปัจจุบันเขาก็เริ่มส่ง Miss Universe แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันหลังวันที่สิบห้านี้นะคุณผู้ชมนะคะว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะคะช่วงนี้คุณผู้ชมนะคะต้องขอขอบคุณกาแฟลีแอนบุ๋มนะคะดื่มไว้นะคะใครที่อยากจะรูปร่างดีแม่ลีน้องแก้มบุ๋มเนี่ยนะคะก็บอกว่าเอวเมื่อก่อนเกือบสามสิบปัจจุบันเอวยี่สิบสี่นะคะเพราะว่ากินกาแฟตัวนี้และแม่บ้านพี่เต๋าเนี่ยบอกว่าแกอ้วนมากนะคะพี่เต๋าบอกลองมากินดูสิแกก็ฉีกไปกินนะคะสองคนกับพี่ยาใช่ไหมแกบอกอร่อยอร่อยมากทำไมอร่อยอย่างนี้เพราะว่าอร่อยได้ยังไงไม่อร่อยได้ไงเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่ลีเขา ตั้งใจทำให้เลยใส่ถั่งเช่าใส่เจียวกู้หลานเจียวกู้หลานลดความดันโลหิตสูงรู้หรือยัง L-Carnitine เร่งการเผาผลาญส้มแขกช่วยในเรื่องของการระบายชาเขียวต้านอนุมูลอิสระนะคะซูคราโลสใช้แทนน้ำตาลแล้วก็ครีมเทียมไม่ใช้ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะกาแฟเนี่ยในถุงใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีซองใหญ่ข้างในอีกสิบห้าซองมีซองใหญ่ข้างในอีกสิบห้าซองนะคุณผู้ชมกินได้ครึ่งเดือนแต่ถ้าเกิดกินวันเว้นวันเนี่ยจะได้หนึ่งเดือนเต็มนะคะราคาจริงๆแล้วราคาเต็มเนี่ยมันอยู่ที่เก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบแต่ว่าแม่บอกว่าไม่เอาไม่ขายไม่ขายอยากจะทุกคนได้กินฟรีเอ้ยได้กินเหมือนเหมือนกินฟรีอะรันสองร้อยห้าสิบอ่ะ ขายขายแบบว่าขายในรายการแม่เต๋าเลยสองร้อยห้าสิบอยากให้ได้กินกันอยากให้ได้ชิมกันว่าได้กินกาแฟที่แบบว่า รักชูแต่ราคาเนี่ยจับต้องได้สองร้อยห้าสิบเนี่ยกินได้เลยลีแอนบุ๋มนะคะ ศูนย์ หก สี่ หก สาม สอง สี่ ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก ห้า หก เก้า เจ็ด แปด กาแฟลีแอนบุ๋มนะคุณผู้ชมนะคะทีนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูชุดต่างๆนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยมันก็มากันเยอะแบ็คดง backdrop ก็ถ่ายกันไม่ทันสำหรับนะคะชุดที่จะมาเปิดชุดเปิดตัวเนาะเปิดตัวมงกุฎนะคะแต่ไทยก็ฉีกแนวเลยนะคะใส่ชุดแบบว่าอลังการตะการตาเลยนะคะหลายคนก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกสวยนะคะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นลูกอีช่างตินะคะอาจจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ